เลิกงานแล้วพี่น้อง วันจันทร์ วันหยุด ทำงานเลิกงานแล้ว ฝนตกพี่น้อง เดิน ตากฝน เดินตากฝน รอรถ รอผู้บ่าวมารับ หยุดงาน ทำงานวันนี้นะคะวันหยุด ได้2แรงนะได้ ทำ1 ชั่วโมงได้2 ชั่วโมงพี่น้อง นะ วันจันทร์วันคัตฤกษ์วันหยุดราชการเขาอะพี่น้อง แล้วก็ วันพรุ่งนี้วันพุธนะพุธพฤหัสศุกร์หรืออะไรก็ไม่รู้นะ วันศุกร์หรือวันพฤหัสไม่รู้อะได้ทำงานพี่น้อง นะฮะ พรุ่งนี้หยุดแต่พรุ่งนี้หยุดแน่นอน แต่จะทำเมื่อไรไม่รู้นะคะได้ทำวันพุธ หรือวันพฤหัสหรือวันศุกร์ไม่รู้นะคะพี่น้องเพราะว่าอากาศบดีฝนมันตก น้อง ยืนรอ คุณตา ดีมันไม่มีลมพี่น้องมีแต่ฝนไปปรอย ฝนไปปรอยนะเมื่อวานนี้ยืนรอคุณตาเกือบ30 นาทีเกือบมาแล้วมาแล้วพูดถึงปุ๊บมาเลยนู่น เดี๋ยวจะ นู่น มาแล้ว นะฮะ พระเอกของเรามาแล้ว ผู้บ่าวมารับ <laughs> ผู้บ่าว Essen soll
Ja.
Was ist du nicht essen?
Ja, das ist was ich.
Vom was mit dann Küsselang duไงdu kaufen von Lesi โอเค
Mhm.
มารอเมียยังไม่ได้กินข้าวโอ้ยตาย โอ้ยเป็นจะแตก Warum morgen frei Don mich wo frei keine Ahnung Usi so wat Schau keine Ahnung wann und Regen ดีนะอันตรียังมีคอมมาใบเทศนะ ถ้าใบเทศจะ เล็กเลย ขายเนี่ยใบเทศสวยได้ทาเกียบ <laughs> ดีอะอีหาเบโวหนุ่ง อุชีมิทุนเดเกแล้ว บิดวีสเปซวะเนี่ย Keine Ahnung, wie spät. Jetzt 18 Uhr, 17 Uhr. แกเอาแกเอาโอ้ย อะไรนี่ Keine Pause Essen กินไปด้วยทำงานไปด้วยพี่น้อง <laughs> Essen เอาไปเทศเอา Alles Leuteเอา Keine Pause Alles arbeitet Essen Zusammen.